แล้วเวลาเราไปพูดคุยกับชาวไร่เนี่ยนะถ้าเราไม่มีการสนับสนุนโครงการเนี่ยนะเขาเป็นคนเสี่ยงเขาปลูกแล้วถ้าสมมติไม่ได้ล่ะ
ครับ อืม
นะ ไม่ได้รายได้คืนมาตามที่เราคาดการเนี่ยนะ
ใช่ครับ ครับ
จะยังไงเพราะนั้นตรงนี้นี่เราเองการที่
ครับ
ไปคุยกับเขามอบภารกิจอันนี้ไปนะเราต้องเราเราก็ต้องมี บัตเจตในการชักชวน
ครับ
ว่า เขาจะได้อะไร
ครับ
นะจนกระทั่งเขามีความรู้สึกว่า ถ้าเขาพลาดไปเขายังไม่ขาดทุน
อืม
นะจากการทำไร่ตามปกติ
ครับ
เพราะเงินจำนวนนี้เราต้องมีการ สนับสนุนออกไปก่อนเพื่อที่ให้คนชาวไร่ยินดีที่จะมาทดสอบกับเรานะซึ่งตรงนี้ก็เกิดจากการพูดคุยทำความเข้าใจกับชาวไร่จนกระทั่งเขาเห็นด้วยที่จะไป
ครับ
แต่ณวันนี้เราเห็นแล้วว่าเออมันตอบโจทย์แล้ว
ครับ
นะเพราะนั้นอย่างวันนี้เนี่ยเรามี เรื่องของ โมเดล เอส เอ็ม เอส ยี่สิบ อาร์
ครับ
นะคอนเซปต์ง่ายๆก็คือ เริ่มจาก ยี่สิบ ไร่ นะโดยเงินลงทุนประมาณ สองแสน บาท
ครับ
นะแล้วก็ใช้เวลา สี่ ปีได้ สี่แสน สี่แสน ไร่
ครับ
นะฮะ เป็นเป้าหมาย ว่าเราอยากจะให้ชัยภูมินะทั้งจังหวัด
ครับ
นะซึ่งมีอยู่ประมาณสัก ห้าแสน ไร่เศษๆนะ
ครับ
เป็นพื้นที่ที่ ปลอด
ปลอดโรคใบด่างสิ้นเชิง
จากโรคใบด่างโดยสิ้นเชิงนะโดยวิธีการนี้
ครับ ครับ
นะซึ่งเราก็คิดว่ายังจะต้อง ร่วมไม้ร่วมมือกับนอกจากชาวไร่แล้วนะต้องร่วมไม้ร่วมมือกับทาง สมาคม
ครับ
ทาง ที ดี ดี ไอ
ครับ
ทางหน่วยงานราชการ
ครับ
นะผมคิดว่า อย่าง โครงการอันนี้เนี่ยนะมันมีความชัดเจนแล้วล่ะนะว่า
ครับ ครับ
ไอ้ไอ้ พันธุ์อิทธิหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ
ทรงต้นลำต้นของเขาเนี่ยนะค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ
ครับ
เราสามารถที่เอามา multiply ได้นะคำนวณโดยแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบเท่า
ครับ ครับ
นะ <coughs> ของครอบต่อไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะผมคิดว่าในเรื่องของตัว supply ของลำต้นเนี่ยนะในที่สุดสองหรือสามปีเนี่ยไม่ใช่เป็นประเด็น
ครับ
ประเด็นก็คือการ สร้างระบบการกระจายลำต้นตรงนี้ไม่ให้มันเสียเสียของไปเลยแม้แต่ลำเดียวอันนั้นจะเป็นเรื่องที่ยากกว่า
เสียเปล่า ครับ
ซึ่งจะต้องใช้ ความร่วมไม้ร่วมมือทั้งรัฐเอกชนที่ตรงนี้ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ย
ครับ
คุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
ท่านก็ จับประเด็นได้รวดเร็วมากนะและเข้าใจ
ครับ อืม
แล้วก็เห็นด้วยในวัตถุประสงค์ที่ว่า ชัยภูมิน่าจะเป็น จังหวัดนะที่สามารถที่จะทำให้ไอ้โรค ซี เอ็ม ดี เนี่ยนะโรคใบด่างเนี่ย
ใบด่าง
นะมันมีภาวะเป็นเป็นศูนย์ได้ก็จะร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างแข่งขันต่อไป
ครับ ก็คือ stage วันนี้นะครับที่ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นที่จังหวัดชัยภูมินะครับเป็นโรงงานของ
ครับ
เอส คิว เอส
เอสคิวเอส
นะครับซึ่งได้จัดงาน เขาเรียกว่าให้ท่อนพันธุ์
อ่า
ต้านทานกับเกษตรกรนะครับ
ใช่ใช่
ขอย้อนความไปนิดนึงนะครับทางท่านดรวรวัฒน์เนี่ยได้รับท่อนพันธุ์จากทางสถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทยเนี่ยประมาณช่วงไหนนะครับแล้วก็มา
ก็เมื่อตอน
เอามาขยายใช่ไหมครับ
ตอนต้นปี
ต้นปีใช่ไหมครับ
นะ
ครับ
ต้นปีสองหกเจ็ด
หกเจ็ดครับ
นะ <coughs> จริงๆตั้งแต่ธันวามกรากุมภา
ครับ ครับ
สามเดือน
ครับ
ในสามเดือนนี้เนี่ยเราก็ได้มา ประมาณแสนสามพัน
แสนกว่าต้นครับ
แสนสามหมื่นต้นกล้า
แสนสามหมื่น ครับ
นะแปลงเป็นไร่ก็คือประมาณหกสิบไร่บวกลบ
ครับ
นะซึ่งตรงนี้ความยากของมันก็คือ ตอนเริ่มต้นเนี่ยก็คือเราจะต้อง มันเป็นต้นกล้าที่มาจาก ยี่สิบ เอ็กซ์
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยความแข็งแรงเนี่ยนะมันมันมันจะไม่เหมือนกับการใช้
อาจจะไม่สู้ ปักเอานะครับ
ใช้ปักเอาเพราะนั้นเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขในการปลูกว่าเราจะต้องไปสนับสนุนเขา
ครับ ครับ
ชาวไร่นะจะต้องเป็นชาวไร่ซึ่งมีระบบน้ำ
อืม
ถ้าไม่มีระบบน้ำเราก็ต้องไฟแนนซ์ให้เขามี
แสดงว่าต้องคัดเลือกเกษตรกรมาก่อนด้วยนะครับ
คัดเลือกเกษตรกรนะฮะแล้วก็ชักจูงเขาว่า
ครับ ครับ
เขาจะมีรายได้ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีเราการันตีว่ารายได้จะต้องไม่ต่ำกว่า
ครับ อืม
การปลูกไอ้ พันธุ์ปกติ
แสดงว่านอกจากคัดแล้วทางบริษัทก็ให้ท่อนพันธุ์แล้วก็ให้เงินลงทุนด้วยหรือเปล่านะครับครับ
อ่าใช่ใช่อ่า จะให้มีการลงทุนอย่างไร่หนึ่งเนี่ยเราบอกว่า
ครับ
สนับสนุนไปเลย นะห้าพันบาท
อ๋อ
นะเมื่อครบเวลา
ครับ
วัตถุประสงค์แรกก็คือเราจะเอาลำ
ครับ
นะเอาเอาลำอันนี้เนี่ยนะไปขยายโดยที่ยังให้มัน
ครับ ครับ
ไม่ไม่ได้ขุด นะเพื่อที่ให้ยังยังอยู่ในดิน
อืม ครับ
ในในในครอบต่อไปก็แปลว่าชาวไร่จะไม่ได้ขาย
ครับ ไม่ได้ขายตัวหัวมัน
ไม่ได้ขายตัวหัวมันเอาแต่ลำ
ครับ เอาแต่ลำไปขาย
ซึ่งเราจะซื้อในอัตรา
อ๋อ ทางบริษัทรับซื้อเท่าไหร่ครับ
รับซื้อ ลำละสองบาท
ลำลำละสองบาทนะครับให้ฟรีแล้วก็ยังรับซื้อคืนลำละสองบาทเอ๊
<laughs> เพราะฉะนั้นในหนึ่งไร่เนี่ยนะในหนึ่งไร่เนี่ยนะเขาคำนวณดูแล้วเนี่ยยังไงเขาก็ได้คุ้มแน่นอน
ดีไหมเนี่ย ดีมากเลยนะครับครับ ครับ คุ้ม ใช่ครับคุ้มแน่นอน
แต่ว่าเมื่อถึงปลายปีจริงๆเนี่ยปรากฏว่าเมื่อขุด
ครับ
<coughs> เอาหัวมันออกมาแล้วเนี่ยชาวไร่กลับ
ครับ
prefer ที่จะ ไปขายหัวมัน
อ้าว
เพราะว่าเขาเห็นแล้วนี่ในวันแรกเราก็ไม่เห็นเราก็ตกลงในในข้อตกลงเบื้องต้นว่าจะเอาลำ
<laughs> ครับใช่ ครับครับ ครับ ครับ
และตอนนี้เนี่ยนะมันก็ได้ทั้งลำแล้วก็ได้ทั้งไอ้ตัวหัวมันซึ่งเขาได้ขายซึ่ง ซึ่งรายได้ของเขาเยอะกว่าเดิมเยอะ
เกินคาดนะครับ
เกินคาดเกินคาดมากๆนะเพราะฉะนั้นก็จะ
ครับ
ชาวไร่ก็จะดีใจในในในเรื่องนี้นะเดี๋ยว
ครับ
ข้อมูลผม เมื่อสรุป
ครับ
จนถึงสิ้นปีนี้ก็จะมีข้อมูลออกมาครบทั้ง ยี่สิบ กว่าแปลงนะเดี๋ยวจะมาแชร์กันอีกทีหนึ่งซึ่งในนั้นเนี่ยก็คงเข้าใจว่าคงจะมีบางแปลงแหละซึ่งมันอาจจะ
ครับ
<coughs> มี productivity ที่ไม่ดีซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องมาวิเคราะห์ให้ให้ชัดเจนว่า
สูงต่ำบ้างครับ
แปลงไหนดีไม่ดีเพราะอะไร
ครับ
ถ้าหากว่ามันไม่ดีเราก็ต้องทำ term and condition ให้ไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยให้มัน equivalent กับไอ้ที่มันดีผมก็เข้าใจว่าเราสามารถที่จะต้องบริหารจัดการสิ่งเหล่านี้ให้ได้
อืม ครับ
เพราะนั้นเนี่ยมองไปแล้วก็คือศักยภาพในการ
ครับ
ทำให้ productivity มันสูง
ครับ
นะเท่าตัวสองเท่าตัวเนี่ยนะ
ครับ
หรือสามเท่าตัวเนี่ยมีความเป็นไปได้
ครับ ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องรู้ fundamental ของมันจริงๆปัจจัย
อืมต้องรู้ว่าปัจจัยนะครับปัจจัยหลายๆอย่าง
ในการเพาะปลูก
ดินน้ำนะครับ
ดินน้ำปุ๋ย
การจัดการครับ
นะการกำจัดแมลงอะไรต่างๆพวกนั้นนะซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะมีการ
ครับ ครับ
<coughs> รวบรวมสิ่งเหล่านี้เป็นโน้ตฮาวเป็นตำรา
ครับ
ตำราที่เกิดจากข้อมูลจริง
ครับ
นะแล้วก็กระจายไปยัง ชาวไร่กลุ่มต่างๆ
ครับ ถ้าเกษตรกรแถวชัยภูมิเนี่ยสนใจเนี่ยก็สามารถมาติดต่อฝ่ายไร่เลยได้ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อคือเข้ามาที่ เอส คิว เอส นะครับ
ใช่
ที่จังหวัดชัยภูมิเนี่ยหาไม่ยากนะครับเข้ามาปรึกษาฝ่ายไร่นะครับพี่ฉัตรชัยนะอยู่ตลอดนะฮะ
ใช่
นะครับปรึกษา
ยินดีครับอืม
รับท่อนพันธุ์หรือว่า ต้องการความรู้เกี่ยวกับโรคใบด่างนะครับแล้วท่อนพันธุ์ใหม่อีกที่หนึ่ง สอง สามเป็นมาอย่างไรนี่ก็เข้ามาปรึกษาได้นะครับ
ครับ ครับนะ นะ อันนั้นก็เป็นปัญหาใหญ่ๆของทั้งอุตสาหกรรม
ครับ
นะคราวนี้ สิ่งที่ ผมคิดว่าเราน่าจะกังวลในระดับ
ครับ
ในระดับอุตสาหกรรม
ครับ
นะอันที่หนึ่งก็ตะกี้เรื่องของ supply นะฮะถ้าเราแก้ที่ตรงนี้ได้ก็ก็ก็
ครับ
ยืดความมีอายุที่มัน sustainability ของของไออุตสาหกรรมนี้
ครับ
อีกอันหนึ่งซึ่งเรามองข้ามไม่ได้เลยเนี่ยก็เรื่องของการแข่งขัน
ครับ
นะประเทศลาวประเทศเขมรประเทศเวียดนาม
ครับ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็เป็นที่ทราบกันอยู่ว่าไอ้ไอ้ total export
ครับ ยอดส่งออกใช่ไหมครับ
สถิติเนี่ยยอดส่งออกทั้งหมดทั้งโลกเลยเนี่ยนะของมันสำปะหลังเนี่ยนะประเทศไทยเนี่ยอยู่อันดับหนึ่ง
ครับใช่ครับ
นะเพราะอาจจะพูดได้ว่าเรามี market share อยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่เวียดนามเองก็ตามมาติดๆเขามี market share อยู่ถึงระดับ สามสิบห้า น่าจะขึ้นไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ได้ ซึ่งยอดทั้งหมด ซึ่งผมเช็คดูใน โอ อี ซี นะฮะเป็นรายงาน
ครับ
โอ อี ซี เนี่ย
ครับ
ยอด ไอ้ tariff ของมันแป้งมันสำปะหลังเนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่ประมาณ สามจุดสองสี่ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ นะฮะ
อืม
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นของเราสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเป็นของ
ครับ เวียดนาม
เวียดนาม
ครับ
คนที่มาแล้วก็เริ่มเห็นตัวเลขจากแต่เดิมไม่เห็นตัวเลขเนี่ยก็คือประเทศลาว
ลาวเพื่อนใกล้เรือนเคียง
นะเข้ามาแล้วนะฮะ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์มาแล้ว
ครับ
แล้วเราก็ได้ข่าวว่าทางจีนไปลงทุน
ครับ
ในนั้นนะซึ่งบางครั้งสมาคมก็ไป
ครับ
<coughs> ไปดูงานไป survey ที่ตรงนั้น
ครับ
ซึ่งลาวเขาก็จะมีพื้นที่ยังยังสดยังใหม่
ครับ
เพราะนั้น productivity ของเขาเนี่ยก็จะสูงกว่า เพราะฉะนั้นถ้าว่าเรายืนอยู่ที่เดิมโดยที่ productivity ของเรา มันร่อยหรอลงจากสามกว่ามาเป็นสองกว่าอันนี้เนี่ยมันก็เห็นอนาคตที่ไม่ไม่สดใส
ครับ ครับ
ผมว่าอันนี้ก็จะต้องกลับคืนมา
ท่านดรวิรวัฒน์พอจะมีข้อแนะนำไหมครับคือนอกจากการเพิ่มยิวเพิ่มผลผลิตต่อไร่แล้วเนี่ยยังมีจุดอื่นไหมที่ว่าทางประเทศไทยเนี่ยที่สมาคม
อ่า อ่า
แป้งหรือว่าสมาคมอื่นๆเนี่ยควรจะปรับตัวอย่างเงี้ยครับ
ก็
นอกจากเพิ่มผลผลิตทางด้านนี้นะ
การเพิ่มผลผลิตเป็นปัจจัยที่สำคัญมากซึ่งเราต้องทำให้ได้เป็นพื้นฐาน
ครับ ครับ
นะส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่ม
ครับ
นะของของแป้งนะซึ่งที่อย่างที่
ครับ
เอส เอ็ม เอสเอสคิวเอสทำอยู่ก็เป็นเรื่องของการทำ
ก็ทำอยู่แล้ว modify นะครับ
modification
ครับ
นะการ สร้างให้ไอ้ แป้งดิบซึ่งมี functionality ซึ่งมันแปลกออกไป
ครับ
ถึงแม้มันจะยัง classify อยู่ในตัว native starch ก็ตามนะไม่มีความจำเป็นทั้ง
อ๋อท่านดรหมายถึงแว็กซี่หรือเปล่าครับ
waxy ก็ได้
ครับ
นะ waxy มันก็เป็น natural modification
ครับ
แล้วมันอาจจะเป็น waxy หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในอนาคต
ครับ
นะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะอันนี้เนี่ยหน่วยงานวิจัย
ครับ
จะเป็นภาครัฐหรือเอกชน หรือจะเป็นสถาบันอย่าง waxy เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งจะเห็นว่าทาง ที ที ดี ไอ เนี่ยก็ทำเรื่องนี้นี่ผมว่าเป็นสิบปี
ครับ
แต่เราใช้เวลาถึงไม่ต่ำกว่าห้าปีในการทำตลาดนะซึ่ง
อืม ก็ต้องให้เครดิตศูนย์ห้วยบงนะครับ
ศูนย์ห้วยบงซึ่งเป็นคนทำ
<laughs> ครับ
แล้วผมก็ได้ยินว่าท่านอาจารย์เจริญศักดิ์เอ่ยท่านอาจารย์พิจารณ์เอ่ยก็คิดถึงซีรีส์ใหม่ของตัวนี้อีกแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในที่สุดเนี่ยมันก็จะมีไอ้ไอ้ ผลิตภัณฑ์แป้งใหม่ๆเนี่ยนะที่ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดโลกนะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ย <coughs> ผมคิดว่า เราเองก็ต้องศึกษานะฮะในแง่ของการแข่งขัน
ครับ
อย่าง corn starch potato starch wheat starch ไอ
ครับ
pea starch อะไรต่างๆซึ่งมันอยู่ในอยู่ใน
ครับ
การแข่งขันบริบทของการแข่งขัน
ครับ ครับ
ซึ่งผมคิดว่าแป้งทั่วโลกเนี่ยเผลอๆอยู่ในระดับ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ล้านตัน
ครับ
นะฮะอยู่ในรูปของกลูโคสไซรัปอีกสามถึงสี่สิบ
ครับ
ล้านตันโน่นนี่นั่น
ครับ
ซึ่ง ในนั้นวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า segment market share ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็จะยังเป็น
ครับ
corn starch อยู่
corn ครับ
นะเราจะเห็นว่าแต่เดิม ห้า ปีที่แล้วผมไม่คิดว่าอินเดียจะเป็นประเทศที่ส่งออก corn starch นะ
corn ครับ
เดี๋ยวนี้เราก็เห็นแล้วอินเดียก็กลายเป็น
ครับ ผู้ส่งออกรายใหญ่
ผู้ส่งออก corn starch เบอร์หนึ่งของโลก
ครับ
ใช่ไหมฮะ อะไรเหล่านี้เราต้องติดตามแล้วก็ แล้วก็ใช้ความรู้ของเราที่จะ
ครับ
ในการทำนวัตกรรม
ก็ ผมเคยเห็นท่านดร present เหมือนกันนะครับที่ตอนที่รู้สึกว่ามสุรนารีใช่ไหมครับ
นะหลายๆอย่าง อ่าอ่า
มีท่านดร วีรวัฒน์คนเดียวนะครับที่พูดถึงภาพรวม global
อ่าอ่าครับ
นะครับนี่ครับอยากจะให้ท่านท่านดรวีรวัฒน์ช่วยฉายภาพรวมอีกนิดนึงว่า อุตสาหกรรมข้างนอกเนี่ยเขาแข่งขันกันสูงขนาดไหนครับอย่างพวก corn starch เมื่อเปรียบเทียบกับ tapioca starch เราเนี่ยครับ
คือ คือ corn starch เนี่ย
ครับ
ว่ากันที่จริงถึงแม้เขาผลิตมากมากเป็นจำนวนมากแต่ก็ในแต่ละประเทศเนี่ยก็ consume ของตัวเองเพราะนั้นไอ้สถิติในการค้าขาย export พูดง่ายๆ corn starch เนี่ยกลับเป็นประมาณสักครึ่งหนึ่งของ tapioca starch
ครับ ครับ อืม ครับ
tapioca starch นี่อยู่ระดับ สามจุดสอง billion
billion ครับ
corn ก็ครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
corn starch นะ
หนึ่งจุดห้า billion
อ่าอ่า หนึ่งจุดเจ็ด อะไรเงี้ยนะ
ครับ
อ่าก็แสดงว่าเขาผลิตเยอะแต่เขากินภายในประเทศเยอะก็ไม่มีการค้าขายระหว่างกัน
ขายน้อย ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆถามว่า ประเทศทั้งหลายที่ขาดคาร์โบไฮเดรตก็จะมองมายังไอ้ tapioca เยอะกว่า
มาทาปิโอก้า ครับ
เพราะฉะนั้นผมยังมองว่า เมื่อฐานของการ export เนี่ยมีเยอะ
ครับ
แสดงว่าเราควรจะไปสร้างตลาดให้มากขึ้น
ครับ
คือคนทั่วโลกมันก็รู้จักถ้าเราดูสถิติส่งออกของเราเนี่ยก็มีตั้งแต่ขายไปเยอะๆจนถึงน้อยๆแล้วผมก็คิดว่าสิ่งที่เราน่าจะลองพิจารณาดูก็คือการไปแนะนำไอ้คาร์โบไฮเดรตซอสซึ่งเป็น tapioca เนี่ยนะในประเทศกลุ่มซึ่งอยู่ลึกๆเข้าไป อย่างใน Belt and Road ซึ่งในที่สุดมันก็จะต้อง
ใช้
มีมี มีการใช้คาร์โบไฮเดรตนะวันนี้เขาอาจจะใช้ corn ใช้ wheat ที่เขาปลูกเองหรืออะไรเองต่างๆผมว่ายังน่าจะมีโอกาสเพราะว่ามันมีฐานการตลาดของเราเยอะกว่า
ครับ
corn แล้วตอนนี้ในแง่ของการ export นะ
ของเราก็ได้เปรียบนะครับท่านดร
อ่า
เหมือนกับว่าของเราจะเป็น non จี เอ็ม โอ product ใช่ไหม
non จี เอ็ม
ครับ
นะ non จี เอ็ม
corn เขายังติด จี เอ็ม บ้างนิดนึงนะครับ
อ่า corn นี่เรียกว่า จี เอ็ม เลยล่ะ
จี เอ็ม
เพราะว่าเขาไปแนวนั้น
ครับ
อย่างของเราก็อันนี้เราก็พูดได้นะ
แสดงว่าทาง เอส เอ็ม เอส เนี่ยคือแนวนโยบายก็คือมุ่งทั้ง อาร์ แอนด์ ดี ด้วยแล้วก็มุ่งทางเกษตรกรด้วยก็คือว่าเป็นคู่ขนาน parallel กันนะครับผม
ตั้งแต่พูดง่ายๆว่าตั้งแต่ต้นทางแล้วก็พัฒนาเต็มที่
ครับ ครับ
นะทาง ที่ใกล้ชิดกับลูกค้า
ครับ
ก็จะต้องมีนวัตกรรม
ครับ
นะ ส่วนที่เป็นเป็น native ก็ก็สร้างไปส่วนที่เป็น modify ก็สร้างไป นะ แล้วก็ มองไปในอนาคต
ครับ
นะในเรื่องของทั้งเชนเนี่ยนะผมก็ยังเห็นว่าณวันนี้เนี่ยนะในเรื่องของ
ครับ
<coughs> ต้นทาง นะก็มีสถาบันมี ที ที ดี ไอ
ครับ
มีจำนวนคนมีพื้นที่เป็นจำนวนมากศึกษาเรื่องเกษตร Optimize เรื่องการเกษตร
ครับ ครับ ครับ
นะผมคิดว่า ในอุตสาหกรรมเราเนี่ยเรามีการพูดจาน้อยมากในเรื่องของเครื่องมือในการ เก็บเกี่ยว นะเทคโนโลยีในการเก็บเกี่ยว
ครับ
นะอะไรพวกนี้นะผมว่ามันน่าจะมีอีกสักสถาบันหนึ่งเป็น ที ดี ดี ไอ สอง ก็แล้วแต่มาทางด้าน Process Engineering
อ๋อ
เพื่อให้มันเป็น Smart Farmer มากขึ้นนะใช้เทคโนโลยีต่างๆนะ
ครับ อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เอ่อเครื่องจักรไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เอ่อเรื่องของภาพถ่ายดาวเทียม
ครับ
นะดู Demand Supply ของมันนะดูว่า
ครับ
ไอ้ crop yield ที่ไหนดีไม่ดีอะไรต่างๆพวกนี้นะรวมทั้งในเรื่องของ
ครับ ครับ
climate ต่างๆนะเพื่อเอามาเป็นองค์ประกอบผมว่าอันนี้เราอาจจะยังอยู่ใน
ครับ
บางจุดบางคนที่ทำอยู่แต่ถ้าเป็นเป็นเป็นกลุ่มเป็นสถาบันเหมือนกับ ที ที ดี ไอ
ครับ
ยุค สองสาม อย่างนี้ผมว่าอันนี้ก็จะ มันก็เหมือนกับ เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วเราไม่รู้จักคำว่าแว็กซี่ เราก็เพียงแต่ฟังฟังเขา
อืม ครับ
potato ก็มี corn ก็มี
ครับ
นะข้าวเหนียวก็มีมาแล้วเป็นพันปี
ครับ
นะแต่วันเมื่อมันไม่มีการศึกษามันก็ไม่มีของออกมา
ครับ
ซึ่งของพวกนี้มันจะใช้เวลา เอ่อเป็นเป็นเวลานานนะก็ต้องสร้าง
ครับ
บุคลากรใหม่ๆที่คิดถึงเรื่องนี้แล้วก็เชื่อมโยงกับทางสถาบันอะไรต่างๆเพื่อสร้างของใหม่ๆขึ้นมาตอบโจทย์
ครับ ครับ
ในความต้องการของโลก
ขออนุญาตให้เครดิตนิดนึงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยท่านดรก็มีหมวกอีกใบหนึ่งนะครับท่านเป็นอุปนายกสมาคมแป้งนะครับแล้วก็ท่านดรวีรวัฒน์เนี่ยท่านเป็นผู้ผลักดันในการใช้ดาวเทียม
ครับ
<laughs> ในการสำรวจมันนะฮะ
ครับ
ใช้ดาวเทียมยิงมาเนี่ยแล้วก็สำรวจให้ accuracy คือใกล้เคียง
อ่า
ใกล้เคียงอย่าถือว่าเป๊ะเลยคือมันก็ average แต่ก็ให้มันใกล้เคียงมากที่สุดแล้วก็ท่านดรก็จะสนับสนุนเรื่องการใช้ mechanic นะครับ
อ่า
ในการเก็บเกี่ยว หัวมันต่างๆนี่เรากำลังศึกษาอยู่นะครับท่านดร
ใช่ใช่ใช่
ครับก็ท่านดรมีมุมมองในเรื่องการใช้ มาเครื่องจักรมาใช้แทนแรงงานคนอย่างไรบ้างครับคือเพราะว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยตอนนี้ ผมเห็นเนี่ยวัยที่ขุดๆเนี่ยสี่สิบห้าสิบ <laughs> เยอะเหมือนกันนะครับเด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยหันมาทำพวกนี้
อ่า อันนี้มันมันทุกคนก็เอ่อเห็นพ้องต้องกันว่าแรงงานในการขุดเนี่ยนะ
ครับ
มันจะน้อยลง
ครับ
ค่าขุดค่าบริการเนี่ยมันก็จะสูงขึ้น
ครับ
แล้วก็จริงๆการขุดเนี่ยมันก็จะ เอ่อ เอ่อมีข้อเสียอยู่อันหนึ่งก็เรื่องของการ remove เอาไว้ตัว contamination เศษหินดินทรายเนี่ยนะ
อ๋อ
นะโดย manual เนี่ยนะก็ก็ทำได้ยากนะผมว่าถ้าหากว่าเรามีเทคโนโลยี
ครับ ครับ
ในการขุดและในการ clean ออกแบบเครื่องจักรให้มันสามารถทำ
ครับ
dual function ได้เลยเนี่ยนะ
อ๋อ
ผมว่าสิ่งเหล่านี้ควรจะมี เจ้าภาพที่ชัดเจนแน่นอนจบในที่เดียว
จบในที่เดียวเลยนะครับขุดเสร็จแล้วก็สะอาดด้วย
สะอาดเลย
โอ้นี่ไอเดียดีมากครับ
อ่า นะผมว่าอันนี้ควรจะต้องมี
ครับ
มีเจ้าภาพอะนะ
ครับ
จะเป็น ที ที ดี ไอ เวอร์ชันสองผมก็สนับสนุนนะ
ครับ
<laughs> แทนที่เราจะไปหาซื้อมาซึ่งมันไม่มีไอ้นั้นมันไม่เหมือนซื้อรถยนต์
ครับ
ซึ่งเขามีเขาศึกษามามีโมเดลมาเรียบร้อยไอ้นี่ต้องสร้างขึ้นมาใหม่
ครับ ครับ
นะซึ่ง การสร้างพวกนี้เนี่ยมันต้องสร้างบุคลากรที่จะที่จะ สามารถออกแบบทดสอบแล้วก็ค่อย scale up นะเพื่อตอบโจทย์ในสิ่งเหล่านี้ครับ
ครับ แล้วท่านดรอยากจะฝากอะไรใน เพื่อนเพื่อนฝูงในแวดวงอุตสาหกรรมมันสำปะหลังไหมครับพวกทำมันเส้นโรงแป้งต่างๆนะครับอยากจะให้ช่วยขยับในจุดไหนไหมเพราะว่าเรารู้แล้วว่าตอนนี้คู่แข่งเราเริ่มประชิดตัวเราละเราจะปรับปรุงตัวเองอย่างไรหรือว่าจะพัฒนาตัวเองไปทิศทางใดดีอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ฮะ ก็ก็โดยภาพรวมแล้วก็เรื่องของที่สำคัญก็คือจุด fundamental นั่นแหละนะที่อยากจะฝากให้ให้ทุกท่าน
ครับ ครับ
ช่วยกันที่ตรงนี้นะเพราะวันนี้ผมอยากจะจะพูดหนึ่งเรื่องใหญ่ๆเลย
ครับ
ก็คือเรื่องของไอ้โรค ซี เอ็ม ดี
ครับ
ก็ต้องบอกว่าโรคไอ้ไอ้พันไอ้ไอ้ไอ้ไวรัสอันนี้เนี่ย
ไวรัสครับ
มันเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันแย่ลง
อืม
เพราะคราวนี้เนี่ยนะตอนนี้เนี่ยเรามีพันธุ์ใหม่แล้ว
ครับ
นะที่จะตอบโจทย์อันนี้
ครับ
ประเด็นก็คือต้องการ ความร่วมไม้ร่วมมือนะของสมาชิกในสมาคม
ครับ
เพื่อที่จะ แก้ไขปัญหานี้ให้ได้ซึ่งทางสมาคมเองก็ได้จัดงบประมาณลงไป
ครับ
นะโดยที่ จำนวน
ห้าล้านครับ
ห้าล้าน นะต่อไปอาจจะเป็นอีกห้าล้านอีกห้าล้าน
ครับ
นะร่วมกับทางด้าน ที ที ดี ไอ
ครับ
ซึ่งจะส่งเอาไอ้ ลำพันธุ์ใหม่พันธุ์อิทธิหนึ่ง สอง สาม
ครับ
มาให้พวกเราช่วยกันขยายพันธุ์ แต่ผมอยากจะบอกเลยว่าถ้าพวกเราไม่ร่วมไม้ร่วมมือกันดีๆ
ครับ
ไอ้พันธุ์ที่เอามาให้พวกเราไปกระจายปลูกกับชาวไร่นะถ้าไม่มีการ take care ดูแลนะ <coughs> ตามที่มันต้องการเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็น
ครับ
เสียของเสียเวลา
เสียของอ๋อ ใช่
กันเป็นปีๆ
ครับครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะเดี๋ยวใน อนาคตเวลาใกล้นะอีกปลายเดือนหรือ
ครับ
ปลายเดือนธันวาหรือต้นเดือนต้นปีหน้า
ครับ
นะทาง เอส เอ็ม เอส เองก็จะมีข้อมูลครบชุด
ครับ
เต็มรูปแบบ
ครับ
ว่าวิธีทำทำแล้วตรงไหนเฟลตรงไหนดีทำอย่างไร
อืม
จะไปแชร์ให้พวกเราได้ทราบ
ครับ
นะผมคิดว่าถ้าถ้าพวกเราทราบนะมันก็จะเป็นการ motivate ในการทำงาน
ครับ
ว่า ถ้าทำอย่างนี้มันได้ดีอย่างนี้นะมันผลเป็นผลดีกับทั้งอุตสาหกรรมอย่างไร
ครับ
อันนี้ก็ขอฝากไปด้วย
ครับก็คือท่านดรได้เสิร์ฟให้คิดว่าตอนนี้ตอนนี้ทำไปสามแปลงนะครับทั้งหมดมียี่สิบแปลงแต่ที่ยี่สิบแปลงเนี่ยก็ก่อนสิ้นสิ้นปีนี้ใช่ไหมครับจะสามารถขุดมาหมดพอขุดมาหมดเสร็จก็จะมีข้อมูลชุดหนึ่งแล้วท่านทางดรก็จะสามารถให้ข้อมูลเนี่ยกระจายสู่
ครับ อ่าอ่าขุดออกมาหมด
สมาชิกโรงแป้งได้ว่าโอเคทำอย่างนี้ดีไม่ดีอย่างไรนะครับเหมือนท่านทดลองให้เสร็จเลย
ครับ ครับ ครับครับ
ครับก็วิงวอนนะครับว่าให้ ช่วยกันขยายแล้วก็ช่วยกันดูแลนะไม่ใช่ว่าเอามาแล้วก็เอาไปแจกแจกเฉยๆแล้วจะเสียของเปล่า
อ่า เดี๋ยวจะเสียของครับ
ครับ
ครับ
ก็ท้ายที่สุดนี้ก็ขอบคุณท่านดรวีรวัฒน์นะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากเออ
ครับที่ให้ข้อมูลนะครับเพราะเดี๋ยวอาจจะขอครั้งต่อไปตอนที่มีการโปรโมทให้เกษตรกรได้รับท่อนพันธุ์เนี่ยอาจจะมาขอทำอีกรอบนึง
ยินดีครับยินดียินดี
ครับโอเคขอบพระคุณครับ
โอ้ยเสียงแห้งเลย <laughs>